สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทำการสร้าง progress bar ในภาษา Python กันนะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า library ครับ tkinter import ดอกจันนะครับ แล้วก็ library อีกตัวหนึ่งก็คือ tkinter ttk import ดอกจันแบบนี้นะครับ สอง ตัว จากนั้นเราจะมาสร้างตัวหน้าต่าง Windows ก็พิมพ์ว่า window tk Windows เท่ากับ tk นะครับ แล้วก็ window main loop แบบนี้ เมื่อได้หน้าต่างมาแล้วเราจะมาสร้าง progress bar โดยกำหนดตัวแปรชื่อว่า bar นะครับ มีค่าเท่ากับ progress bar แบบนี้ แล้วก็ในวงเล็บ window นะครับ ให้มันอยู่ใน window จากนั้นก็กำหนดแนวแนวนอนแนวตั้งนะครับ ก็ใช้ option orient นะครับ มีค่าเท่ากับตรงนี้ก็คือจะเลือกว่าแนวนอนหรือแนวตั้ง ถ้าเป็นแนวนอนก็ horizon นะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งก็ vertical นะ อันนี้ผมจะให้เป็นแนวนอนก็เป็น horizontal นะครับ แล้วก็จะกำหนดความยาวของ progress bar นี่นิดนึงนะครับ ก็คือเป็น length ค่า length นี่ให้มีค่าเท่ากับ สามร้อย นะครับ จากนั้นก็จัดตำแหน่งครับ bar ให้มัน pack มันอยู่เข้ากลางนะครับ ก็เป็น bar pack compile ออกมานะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นหลอดตรงกลาง จากนั้นผมก็จะเว้นระยะด้านบนนิดนึงนะครับ ก็คือขยับขยับขอบขึ้นมานิดนึง ก็เป็นในวงเล็บนะครับ dot pack เนี่ยเราก็จะ pad y นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ ก็คือขยับลดลงมาล่างนิดนึงนะก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นหลอด progress bar ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะสร้างปุ่มนะปุ่มปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มดาวน์โหลด เป็นปุ่มดาวน์โหลด เมื่อเราคลิกปุ๊บเนี่ย เราจะให้รันฟังก์ชันในการเติมเติมหลอดนะครับ สีเขียวเนี่ย เติมหลอดเข้าไปในหลอดนะครับ เติม progress เข้าไปในหลอด อันดับแรกก็สร้างปุ่ม button ขึ้นมาก่อน เป็น button แบบนี้มีค่าเท่ากับ button แล้วก็ภายในวงเล็บ window แล้วก็ comma ครับ เราจะมี text text ตัวนี้ก็ชื่อว่า download เป็นปุ่มดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะมี command ซึ่งไปรันฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้เราจะให้ชื่อว่าฟังก์ชัน start ครับแล้วก็ dot pack จัดให้มันเข้ากลาง โอเค ทีนี้เราก็จะไปสร้างตัวฟังก์ชัน start ด้านบน ผมก็จะมาสร้างตรงนี้นะครับ เป็น def start วงเล็บ colon ทีนี้ฟังก์ชัน start นะครับ เราก็จะ นำเข้า ตัวตัวหนึ่งก็มีชื่อว่า bar แล้วก็ ในวงเล็บเปิดปิดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ quote นะครับ quote แล้วก็พิมพ์ว่า value ตัวนี้ option นี้ก็คือเป็น option ในการเพิ่มเพิ่มสี progress bar นะครับ เพิ่มสีเข้าไปในหลอด progress bar นะครับ ทีนี้เราจะ กำหนดเงื่อนไขให้มันก็คือ สมมติเรามีงานอยู่ อยู่ สิบ งานนะครับ ผมก็กำหนดตัวแปรเนี่ยชื่อว่า task เนี่ยแปลว่างาน มีค่าว่า สิบ สิบ งานครับ แล้วก็เราจะกำหนดงานเริ่มต้น ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ งานงานเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเราก็จะกำหนด while loop while loop เนี่ย แล้วก็กำหนดเงื่อนไขว่า ถ้างานเริ่มต้น มีค่าน้อยกว่า งานทั้งหมด นะครับ มีค่าน้อยกว่างานทั้งหมดก็ เราจะให้มันเพิ่ม เราก็จะให้มันเพิ่มตัวนี้นะครับ เพิ่มงานเริ่มต้นเนี่ย ก็เพิ่มเข้าไปเป็นทีละหนึ่ง เพิ่มเข้าไปทีละหนึ่งจนกว่า มันจะครบสิบงาน ในส่วนของ bar แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม value เนี่ยนะครับ ก็จะให้มัน บวกนะครับ เพิ่มไปทีละสิบ แบบนี้นะครับ เพิ่มไปทีละสิบ ตรงนี้ bar value เนี่ยนะครับ มันจะ มีค่าทั้งหมด มันคล้ายๆกับเปอร์เซ็นต์นะครับ มีค่าทั้งหมด หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าเราเพิ่มไปทีละสิบ สมมติว่าตอนนี้งานเริ่มต้น มีมีศูนย์แต่ว่าเราเพิ่มไปทีละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ เพิ่มไปถึง สิบ เนี่ย ก็คือ สิบ วินะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มหลอดไปทีละ สิบ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง compile ดูก่อนนะครับ compile ดูปุ๊บ ดาวน์โหลด จะสังเกตว่ามันเพิ่มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ มันเพิ่มทีเดียวเต็มหลอดเลยนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วนะครับ ที่จริงแล้วมันจะเพิ่มไปทีละ ทีละวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ทีนี้ ที่มันเพิ่มไปทั้งหมดเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนด เวลาขึ้นมานะครับ เราจะกำหนดเวลาขึ้นมาให้มันดูชัดๆนะครับ โดยเราจะ import time import time แบบนี้ จากนั้นตรงตรงค่าฟังก์ชัน while เงื่อนไข while นะครับ เราจะใช้ option time sleep time sleep แล้วก็ให้หน่วงเวลาเป็น หนึ่ง วินะครับ แล้วมา compile ดูอีกครั้งหนึ่ง กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเนี่ย มันจะรอ สิบ วินะครับ รอ สิบ วิ แล้วก็มันจะเต็มหลอดแบบนี้นะครับ มันจะรอ สิบ วิแล้วมันจะเต็มหลอดแบบนี้เลยนะทีนี้ เราก็จะมาทำใช้ฟัง option อีกตัวหนึ่งก็คือ window update เพื่อให้มันแสดง progress bar นะครับ window update แล้วก็ underscore idle task เป็นการอัปเดต อัปเดตที่มันเติมสีเข้าไปใน progress bar นะครับ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งอพออัปเดตมันก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะรันไป สิบ วิสิบ วิจนกว่าจะเต็มหลอด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเซตตรงค่า bar value เนี่ยเป็น สมมติว่าเซตเป็น หนึ่งร้อย เซตเป็น หนึ่งร้อย เลยนะครับ แล้วก็ตรงค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ค่าบวกเราจะบวกงานเข้าไปเนี่ยเป็น สองนะครับเป็น สอง มันก็จะเพิ่มไปทีละ สอง จนกว่าจะครบ สิบ ก็คือ ห้า ห้า วินะครับ ห้า วิใช้เวลา ห้า วิอ่ะ compile แล้วก็ดาวน์โหลดดูอ่ะตัวนี้นะครับ มันก็เต็มหลอดนะครับ แต่ว่ามันจะรันอยู่ ห้า วินะครับ จนกว่าจะครบ ตรงนี้นะครับเราจะต้องเซตค่า bar value เนี่ยให้มันสัมพันธ์กับค่างาน ค่างาน ค่าเวลาที่มันใช้นะครับ สมมติว่าตรงนี้งานทั้งหมดเราใช้ ห้า วิ ตรง bar value เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเซตมันนะครับ ก็คือ ยี่สิบ เพื่อมันเพื่อให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเพิ่มไปตัวนี้นะครับ ห้า วินะครับ ห้า วิ มันก็จะเพิ่มไป ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบคูณห้าก็ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราจะมาเพิ่มตัว label เพื่อทำการบ่งบอกว่า progress bar ตัวเนี้ยไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้าง label ตรงระหว่าง progress bar กับ button ตัวนี้นะ ผมก็จะกำหนดเป็น label percentage เพื่อบอกเพื่อบอกว่าตอนเนี้ยได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ก็กำหนดตัวแปรเป็น percent label มีค่าเท่ากับ label นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน label เนี่ยนะ แล้วก็ภายในวงเล็บ window ให้มันอยู่ใน window จากนั้นก็ comma text อ่า comma แล้วก็ใช้ option text variable เพื่อที่จะกำหนดตัวแปร ตัวแปรที่เราจะกำหนดตัวนี้ เพื่อเอาไปใช้ในฟังก์ชันนะตัวแปรตัวนี้มีชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ตัวแปรตัวนี้มีชื่อว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ dot pack ให้ label ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ทีนี้ก่อนที่เราจะนำตัวแปรเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไปไปวางในฟังก์ชันเนี่ย เราจะต้องกำหนดตัวแปรตัวนี้เป็นค่า string var เราก็กำหนดตัวแปรเปอร์เซ็นต์มีค่าเท่ากับ string var วงเล็บแบบนี้นะ แล้วก็เราสามารถนำเอาค่าตัวแปรเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปใช้ในฟังก์ชัน start นี้ได้ โดยนะครับ โดยผมก็จะกำหนดเอาเปอร์เซ็นต์ตัวแปรเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ มีใช้ฟังก์ชัน dot set ใช้ฟังก์ชัน dot set แล้วก็จะให้มันนำเอา task นำเอางานก็คือตัว x หารด้วย task ก็คืองานทั้งหมด แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับคูณด้วย หนึ่งร้อย ทั้งหมดนี้คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ มันก็จะได้ตรงไอ้เจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ออกมาครับ ก็คืองานที่ได้หารด้วยงานทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นไอ้ทั้งหมดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องอทำให้มันเป็นค่า string เราก็ cast str เข้าไปก็คือทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นค่า string นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะ เพิ่มกำหนดเข้าไปด้านหลังนี้นิดนึงนะครับว่าบวกบวกนะครับ บวกไอ้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลอง compile ดูปุ๊บ มันก็จะรันไปนะครับเนี่ย เราก็จะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นว่าไอ้ตรงหลอด bar value เนี่ยมันจะรันไปทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืองานทั้งหมดมัน สิบ แล้วก็เพิ่มไปทีละ สอง มันก็จะใช้เวลาทั้งหมด ห้า วินะครับ เรากำหนดให้ bar value เนี่ยเพิ่มไปทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเพิ่มไปทีละ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วิก็ครบ ครบ หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มตัว label อีก label หนึ่ง เป็น label งานนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็นค่า task label เฉยๆ ผมก็จะกำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่งชื่อว่า task task label task label นะครับ มีค่าเท่ากับ label ภายในวงเล็บ window แล้วก็ตอนนี้จะกำหนด tag variable ครับให้เป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรชื่อว่า text แล้วก็ dot pack ให้มันเหมือนเดิม จากนั้นก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ ตัวแปรตัวนี้จะต้องกำหนดค่าเป็น string var แล้วก็เอา text ตัวนี้มาใช้งานก็เป็น text dot set text dot set นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะให้มันแสดงค่า ค่างาน ค่างานที่ทำต่อ ต่องานทั้งหมดที่ได้ต่องานทั้งหมดที่กำหนดไปนะครับ เราจะกำหนดเป็นค่า string แล้วก็งานที่ทำบวกด้วยนะครับ บวกด้วยเครื่องหมาย slash เครื่องหมายทับ slash แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย string แล้วก็เป็น task ก็คืองานที่ทำครับ แล้วก็ตามด้วยข้างหลังบอกว่า task complete completed ก็คืองานที่เสร็จไปเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ให้บอกมานะครับทีนี้เราลองเราลองกำหนดตัวนี้ใหม่นะครับ สมมติว่าให้เพิ่มทีละหนึ่งให้งานเนี่ยเพิ่มทีละหนึ่งงานทั้งหมดมันสิบเพิ่มทีละหนึ่งใช้เวลาครั้งละหนึ่งวินาทีทั้งหมดก็คือสิบวิ งานทั้งหมดเราจะใช้สิบวิ เมื่อสิบวินะครับ เราจะกำหนดหลอด bar value เนี่ยให้มันเพิ่มทีละสิบครับสิบวิ เพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้เวลาสิบวิ ลองรันดูนะครับ เป็นแบบนี้ มากดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ bar value เนี่ยมันจะเพิ่มทีละสิบวิ แล้วก็มันจะนับจำนวนงานที่ใช้เนี่ยไปทีละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ถัดมานะครับเราสามารถ นะครับกำหนดค่า bar value เนี่ยให้มันสอดคล้องกับงานที่ใช้ได้นะครับ โดยเราจะเราจะกำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า speed กำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า speed สมมติว่า speed เนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก่อนนะครับ speed มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ทีนี้ไอ้ตรง bar value ตรง bar value เนี่ยเราจะให้มันเพิ่ม ก็คือ บอกว่า speed หารด้วย task แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ที่กำหนดแบบนี้เพราะว่าจะให้มันสัมพันธ์กับ งานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ x งานเริ่มต้นเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับ speed ตัวนี้นะครับ speed เป็นหนึ่ง speed เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ bar value เนี่ยมันก็จะเพิ่ม หนึ่ง หารด้วย สิบ หนึ่ง หารด้วย สิบ นะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็จะได้ออกมา สิบ เหมือนเดิมนะครับ value ที่เพิ่มก็คือ สิบ อ่ะ compile ออกมาปุ๊บ มันก็จะเพิ่มทีละ สิบ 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 แบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับทาร์งานตัวเนี้ย สมมติว่าปรับงานตัวนี้เป็น ยี่สิบ ครับ ปรับงานตัวนี้เป็น ยี่สิบ ไอ้ตรง speed ตัวนี้ไอ้ตรงค่า bar value ตัวนี้มันก็จะเป็น หนึ่ง หาร ยี่สิบ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย มันก็จะได้เป็น ห้า ครับ ห้า ไอ้ progress bar เนี่ย มันก็จะเพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนครบ อ่า ยี่สิบ ครับไปจนครบ ยี่สิบ วินะครับ อ่า ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าไอตัว เปอร์เซ็นต์ด้านบนเนี่ยมันมี จุดทศนิยมเยอะนะครับ ทีนี้ วิธีการทำให้มันเป็นจำนวนเต็มเราก็ต้อง cast ค่าเป็น เราจะ cast ค่าตัวนี้นะครับเป็น integer ก่อน ผมก็จะกำหนด เป็น integer ตัวนี้นะครับ เป็น integer ก่อนนะครับ แล้วก็ก็คือให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อนนั่นเองนะครับ ลองกดดาวน์โหลดใหม่ มันจะมันก็จะกลายเป็นค่าจำนวนเต็ม เต็มตลอด ทีนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะเพิ่ม time speed เข้าไป สมมติเพิ่มให้เร็วอีกนิดนึง สมมติเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพิ่ม time speed เข้าไป เมื่อกดปุ๊บ มันก็จะรันแบบนี้เลยนะครับ รันเข้าไป ก็คือเพิ่มความเร็วเข้าไปนั่นเองนะครับ สมมติว่า task เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เป็นดาวน์โหลด หนึ่งร้อย speed หนึ่งนะครับ ความเร็วเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า กดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเพิ่มเนี่ยนะครับ หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งร้อย แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้าง progress bar